เมื่อก่อนมีปัญหาเรื่องของนะคะ การปวดคอ ปวดต้นคอ ปวดแขน ปวดลงมาหล่าบ่า แล้วก็มีอาการที่ปกติแล้วผู้หญิงเนี่ยจะเป็นอะไรที่เวลาเราใส่เสื้อในเนี่ย
อืม
จะต้องแบบสวมข้างหน้าแล้วก็เอามือมา
อืม
ติดตะขอ
อืม
แต่ตอนที่มันเป็นอ่ะมันไม่สามารถเอื้อมออกมาติดตะขอได้เลย
อืม
แล้วก็แขนเนี่ยมันปวดจนชนิดว่าแบบมันยกไม่สุดอย่างเงี้ยปกติแขนเราเนี่ยเวลายกมันจะยกสุดอย่างนี้ใช่ไหมแต่เวลาที่มันมีอาการอ่ะมันปวดจนแบบยกแขนกูได้แค่เนี้ยมันปวดมาก
อืม อืม ๆ อือๆ ๆ
แล้วยิ่งเวลานอนกลางคืนอ่ะอากาศเย็นๆมันจะปวด
อืม
บางครั้งมันเจ็บ มันเจ็บลงมาที่แบบหน้าอกอ่ะ
เหมือนมันจุกกลางอก
มันเหมือนจุกใช่
อืม
ปวดที่สุดปวดมากก็
เป็นอยู่นานแค่ไหนครับ?
โอ้เป็นอยู่สองปีทำให้เรารู้สึกคิดมากกังวลว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไร
เออๆ
เพราะว่าไปหาหมอเขาก็ให้ยามาแค่แบบยาแก้ปวด
ยาคลายเส้น อะไรพวกนั้น
ยาคลายเส้น
เออ
พอกินเสร็จปั๊บเนี่ยพอยาคลายเส้นเสร็จมันก็อาการที่ตามมาคือเป็นกรดไหลย้อน มันทำให้เรารู้สึกจุก
อืมเพราะเรากินยาเยอะ
ใช่ยาเยอะ
เออ
แล้วก็ไปหาหมออ่านวด
อืม
นวดนี่ก็คือเหมือนกับว่าติดหมอนวดเลยพอนวดนวดนวดอาการดีขึ้น
อืม
แต่พอออกจากหมอนวดมามันก็ปวดอีกก็จะว่ามัน
เออดีขึ้นได้ยังไงอะ?
ดีขึ้นจนมีวันหนึ่งอ่ะมีคนมาแนะนำให้เรามารู้จักกับดีบูน
เออ แล้วตอนที่เราซื้อมากินตอนแรกเรารู้สึกเชื่อไหมว่ามันจะหาย?
คือเรารักษามาทุกอย่างแล้วเนาะก็ต้องกินอ่ะต้องทดลองดู
เออ ก็ต้องลองอืม
ถามว่าเชื่อเลยไหมก็ยังไม่ได้เชื่อ
แต่ต้องลอง
ต้องลองเพราะเราอยากจะแบบอาการเหล่านั้นให้มันลดลง
เออ คนเป็นอะเนาะ
คนเป็นเนาะมันก็ทรมาน คนไม่เป็นไม่รู้หรอกว่าการปวด
ใช่ เออ ๆ
คอบ่าไหล่เนี่ยมันทรมานยังไง
อืม ๆ
เอื้อมแขนก็ไม่ได้ก็ถึงก็โอ้โอ้เลยอะไรเงี้ย
แล้วมันทำให้เราอารมณ์เสียได้ง่าย
มันก็หงุดหงิด
ๆเนาะ อืม
หงุดหงิดไม่อยาก
แล้วพอกินไปแล้วมันเป็นยังไงบ้างครับ?
ก็วันสองวันแรกก็เริ่มอาการที่มันคลายอ่ะอาการที่มันตึงรู้สึกมัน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 เบาขึ้น
อืม ครับ
เบาแล้วก็คลาย ก็กินต่อเนื่องมาประมาณสี่กล่องต้องพูดอย่างนี้เลยนะ
เออ ๆ
ดีบูนผงชงดื่มอ่ะ
อ๋อ เป็นแบบผงอืม
เป็นแบบผงค่ะชงดื่มนะชนิดเข้มข้น
คือกินสองวันแรก ก็คือ สอง ซอง พูดง่ายๆกินวันละซองอืม
สองกินวันละวันละซอง ค่ะ แล้วก็กินต่อเนื่องมาประมาณ สามสี่ วันนี่แหละอาการที่มัน
เออ
มันรู้สึกตึงๆ
อือ ๆ
ก็เริ่มเริ่มค่อยๆดีขึ้นเราเป็นมาทั้งสองปีเนาะต้องเข้าใจอ่ะมันมันก็ไม่หายปุ๊บปั๊บหรอกแต่กินต่อเนื่องมาประมาณสี่กล่อง
อืมอืม อืม อืม
เชื่อไหมจากที่แบบแขนเราเนี่ยที่ติดตะขอเสื้อไม่ได้อ่ะ
อือ ๆ ๆ
มันทำให้รู้สึกเฮ้ยดีใจอ่ะ
อืม สี่ กล่องก็แค่ ยี่สิบ วันนะ ถ้าพูดถึงเออ
ยี่สิบวันค่ะ ก็แค่แบบเฮ้ยทำไมแบบมันดีใจนะจาก
อืมๆ
แขนเสื้อเราเคยสวมเนี่ยมันมันสวมไม่ได้อ่ะ
อืม
ต้องเอามาติดตะขอหน้าแล้วค่อยรูดรูดขึ้น
โอ้โฮ
แล้วแขนนี่ก็จะยกแล้วมันก็จะเจ็บเจ็บมากๆตึง
เออ ๆ
ยกเมื่อก่อนเนี่ยแขนจะยกไม่สุด
อืม
เป็นอย่างเงี้ยพอยกได้เหมือนประมาณยกแค่เนี้ยก็โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เออ เหมือนคนไหล่ติด
ประมาณนั้นไหล่ติด
อืม
ก็กินไปก็ปัจจุบันก็คืออาการเหล่านั้นมันไม่มีละมันหายหายเลย
หายเลยอันนี้คือหายมาประมาณนานแค่ไหนแล้วครับ?
โอ้ก็กินมาต่อเนื่องมาก็เกือบปีค่ะ
เกือบปีแล้ว คือมันหายแล้ว
ค่ะเกือบปี
แต่เราก็ยังกินอยู่
หายตอนนี้ก็คือกินดีบูนชนิดชนิดเม็ด
อ๋อ คือตอนแรก
เพื่อดูแลกระดูกไว้ข้อต่อไว้
อืมคือตอนแรกเรากินแบบผง เพราะว่าเราเน้นรักษา
ใช่ ใช่ค่ะ
พอมันดีแล้ว เราก็กินแบบเม็ดไปอ๋อ
แบบเม็ด
กินวันละเม็ดได้เลย
วันนี้กินทุกวันนี้กินแบบเม็ดอยู่ทุกวันเลยเพราะ
อ๋อ กินดูแลไป เพราะว่าเราอายุเยอะเนาะ
เราก็อายุจะหกสิบแล้วถามว่าวันนี้แคลเซียมเราอ่ะมันจะมันจะสร้างไหมไม่สร้าง
อ๋อ อืม ๆ ๆ
แล้วก็เสี่ยงเวลาเราอายุมากเวลาเราสะดุดล้มหกล้มเนี่ยมันกระดูกมันจะบางมันจะหัก
อม
เราก็กลัวนะหมอก็เคยแนะนำมาว่าให้ดูแลเพราะอายุมาก
เออ ยังไงก็ต้องกินแหละ
ต้องกินค่ะ อันนี้คือกิน อันนี้ไม่ได้เป็นไรแต่กินไว้
ไม่ได้กินรักษาแล้ว แต่กินเป็นการเหมือนป้องกันแล้วตอนนี้
ไม่ได้กินรักษา ป้องกันไม่ให้มันเสื่อมมากกว่านั้น
อ๋อ
พอเราอายุมากมีลูกแล้วก็แคลเซียมมันก็อายุมากมันไม่สร้างอยู่ละ
อืม ฝากถึงคนที่แบบว่า <tsk> มีอาการแบบนี้ แล้วกำลังหาอะไรดี ๆ กิน อย่างเงี้ยพี่
ก็อยากจะบอกเนาะต้องให้กำลังใจเลยคนที่เป็นเข้าใจมากๆมันก็อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งหมดหวังเรื่องของการรักษา
เออ ครับ อืม อืม
ให้ทดลองกินก่อนวันนี้อย่าเพิ่งเชื่อดิฉันนะคะ
เออ
ต้องลองกินดูว่ามันจะดีเหมือนดิฉันพูดไหมอย่าเพิ่งท้อ
อืม เดี๋ยวนี้เห็นว่าแบบ เออ พี่กบเนี่ยไปไหนเจอใครก็บอกเขาไปหมดเลย
บอกหมดค่ะบอกหมด
เพราะว่ามันเหมือนเราได้บุญเนาะ
ได้บุญ